การทดลองเรื่อง ผลที่เกิดขึ้นจากการที่น้ำเปลี่ยนสถานะ อุปกรณ์การทดลอง แก้วน้ำใส ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของปากภาชนะและก้นแก้วเท่ากัน อาจใช้แก้วพลาสติกก็ได้ หนึ่งใบ ปากกาเคมีชนิดไม่ละลายน้ำ หนึ่งด้าม ไม้บรรทัด หนึ่งอัน น้ำสะอาด วิธีการทดลอง นำน้ำใส่แก้ว และทำรอยแสดงระดับน้ำที่ผิวแก้วไว้ นำแก้วน้ำใส่ในช่องแช่เย็น จนกระทั่งน้ำเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง สังเกตระดับน้ำในแก้วอีกครั้งว่าอยู่ที่ระดับเดิมหรือไม่ อย่างไร ใช้ไม้บรรทัดวัดระดับน้ำที่สูงเพิ่มขึ้น ผลการทดลอง เมื่อน้ำในแก้วเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง ระดับน้ำในแก้วจะเปลี่ยนแปลงระดับสูงขึ้นไปจากระดับเดิม สรุปผลการทดลอง เมื่อน้ำในแก้วเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้น